ขีปนาวุธ Harpoon หรือชื่อทางการคือ RGM-84 ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาช่วงสงครามเย็นเพื่อรับมือภัยคุกคามทางทะเล ฮาร์พูนได้กลายเป็นอาวุธมาตรฐานที่กองทัพเรือของหลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้ และยังคงถูกพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สี่สิบ ปีจุดเด่นของมันคือการออกแบบให้สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งเรือรบเครื่องบินและเรือดำน้ำทำให้ฮาร์พูนไม่เพียงเป็นอาวุธ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางทะเลในยุคใหม่ จุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาขีปนาวุธฮาร์พูนเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งกองทัพเรือสหรัฐต้องการอาวุธที่สามารถทำลายเรือผิวน้ำของฝ่ายตรงข้ามได้จากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ในระยะที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีตอบโต้ ฮาร์พูนจึงถูกออกแบบมาให้บินต่ำระดับทะเล ใช้เรดาร์นำวิถีแบบ Active Radar Homing ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากผู้ยิง ขีปนาวุธนี้มีความเร็วใกล้เสียงที่แมค ศูนย์จุดแปดห้า และใช้หัวรบแรงระเบิดสูงขนาดเกือบ ห้าร้อย ปอนด์ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่เรือรบขนาดใหญ่ รุ่นแรกของฮาร์พูนมีพิสัยยิงประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ทะเลหรือราว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร แต่เมื่อเวลาผ่านไปวิศวกรได้ปรับปรุงระบบขับดันและการนำวิถี จนรุ่นใหม่ๆ เช่น Block ไอ ไอ และ Block ไอ ไอ บวกสามารถโจมตีได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายบนบกบริเวณชายฝั่งอีกด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพราะทำให้ฮาร์พูนไม่ใช่เพียงอาวุธต่อต้านเรือ แต่ยังเป็นขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีความแม่นยำสูง ในเชิงการออกแบบฮาร์พูนประกอบด้วยบูสเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งสำหรับช่วยปล่อยตัวออกจากแท่นยิง และเมื่อเข้าสู่การบินระยะกลางจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขับเคลื่อนต่อไป ขีปนาวุธบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำทะเล ใช้เรดาร์อัลติมิเตอร์ควบคุมความสูงทำให้ตรวจจับได้ยากจากเรดาร์ของศัตรู และเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายก็จะพุ่งเข้าโจมตีในมุมที่ยากต่อการป้องกัน สิ่งที่ทำให้ฮาร์พูนโดดเด่นคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน มีรุ่น RGM-84 ที่ยิงจากเรือผิวน้ำ UGM-84 สำหรับยิงจากเรือดำน้ำ AGM-84 สำหรับเครื่องบิน และยังมีรุ่นที่บรรจุในแคปซูลเพื่อยิงจากใต้น้ำ ขีปนาวุธตระกูลเดียวกันนี้สามารถถูกใช้งานได้ในหลายเหล่าทัพ ทั้งกองทัพเรือกองทัพอากาศ และกองทัพพันธมิตร จึงทำให้ระบบอาวุธมีความหลากหลายและคุ้มค่าต่อการลงทุน ด้านการรบจริงฮาร์พูนถูกใช้ในหลายเหตุการณ์สำคัญ เช่นช่วงสงครามอิหร่านอิรักทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการยิงฮาร์พูนใส่เรือของอิหร่าน หรือในปฏิบัติการเอลโดราโดแคนยอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่สหรัฐโจมตีลิเบีย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในปฏิบัติการ Praying Mantis ที่สหรัฐโจมตีเรือรบอิหร่านฮาร์พูนได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและอานุภาพ ถึงแม้บางครั้งจะมีข้อจำกัดแต่ก็ยืนยันความน่าเชื่อถือในสนามรบ นอกจากนี้ฮาร์พูนยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรของสหรัฐมากกว่า สามสิบ ประเทศ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย และชาติสมาชิกนาโต้หลายประเทศการแพร่หลายของฮาร์พูนทำให้เกิดมาตรฐานอาวุธร่วมกันในระดับโลก ซึ่งช่วยให้กองทัพเรือพันธมิตรทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ปัจจุบันโลกจะมีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ล้ำสมัยจากรัสเซียและจีน เช่น มอสคิต คาลิเบีย หรือ วาย เจ สิบแปด ที่มีความเร็วเหนือเสียงและพิสัยไกลกว่า แต่ฮาร์พูนยังคงได้รับการปรับปรุงเพื่อแข่งขันต่อไป โดยเฉพาะรุ่น Block ไอ ไอ บวกที่มีระบบ Data Link ทำให้สามารถอัปเดตเป้าหมายระหว่างบิน และเพิ่มความทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ จึงยังคงเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามสำหรับเรือรบที่ต้องการความสามารถในการป้องปราม ความสำคัญของฮาร์พูนไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนแนวคิดด้านยุทธศาสตร์ทางทะเล คือการโจมตีจากระยะไกล Standoff Capability เพื่อควบคุมเส้นทางเดินเรือและป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้พื้นที่ที่สำคัญ การมีขีปนาวุธฮาร์พูนอยู่ในกองทัพเรือจึงเป็นทั้งพลังรบและเครื่องมือทางการเมืองที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับประเทศที่ครอบครอง ในอนาคตฮาร์พูนอาจถูกแทนที่บางส่วนโดยขีปนาวุธรุ่นใหม่ของสหรัฐ เช่น แอล อาร์ เอ เอส เอ็ม ที่มีคุณสมบัติล่องหนและพิสัยไกลกว่า แต่ด้วยจำนวนที่มีใช้งานมาก และความเชื่อถือได้ ฮาร์พูนยังคงถูกใช้งานไปอีกนานหลายสิบปี พร้อมการปรับปรุงรุ่นใหม่ให้เข้ากับสงครามสมัยใหม่ ความยืดหยุ่นแพร่หลาย และความน่าเชื่อถือ ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ สรุปได้ว่าขีปนาวุธ Harpoon RGM-84 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายเรือ แต่คือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการสงครามทางทะเลสมัยใหม่ เป็นอาวุธที่ปรับตัวตามยุคสมัย มีประวัติการใช้งานจริง และได้รับการยอมรับไปทั่วโลกฮาร์พูนจึงยังคงเป็นกำลังหลักที่หลายกองทัพเลือกใช้ และเป็นเครื่องยืนยันว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกเริ่มสามารถยืนหยัดท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ได้อย่างยาวนาน